หลายๆคนที่เล่นหุ้นอเมริกาเนี่ยก็คงจะถือหุ้นสักตัวหนึ่งไปยาวๆยันเกษียณเพื่อสร้าง Passive Income แบบมั่นคงกันใช่ไหมครับทำให้นักลงทุนจำนวนมากเนี่ยกำลังมองหาหุ้นปันผลที่มีการจ่ายปันผลแบบต่อเนื่องแข็งแกร่งมั่นคงและที่สำคัญคือสามารถฝากชีวิตไว้ได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูหุ้นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งหุ้นปันผลที่สามารถถือกันยาวๆถือจนลืมไปยันเกษียณได้เลยทีเดียวใครที่เป็นสายถือยาวและต้องการ Passive Income แบบมั่นคงเนี่ยต้องห้ามพลาดสองตัวนี้เลยครับ ยกตัวอย่างหนึ่งในหุ้นที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือสุดยอดแบรนด์เครื่องดื่มน้ำอัดลมของโลกใบนี้ที่คนทั่วโลกเนี่ยแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักเลยครับนั่นก็คือหุ้นอย่าง เค โอ หรือ Coca-Cola Company ที่ทุกคนรู้จักในชื่อโค้กนั่นเองครับเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนทั่วโลกมาแบบยาวนานผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องเคยดื่มน้ำอัดลมอย่างโค้กกันมาบ้างถูกไหมครับเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวและยังมีการจ่ายปันผลต่อเนื่องมาแบบยาวนานกว่า หกสิบ ปีจ่ายปันผลแบบสม่ำเสมอและที่สำคัญคือเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆอีกด้วยครับโดยบริษัทของโค้กเองเนี่ยมีนโยบายในการเพิ่มเงินปันผลแบบทุกๆปีทำให้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เป็นสายถือยาวและต้องการเงินปันผลเป็นอย่างมากนั่นเอง นอกจากนี้ครับโค้กยังเป็นแบรนด์เครื่องดื่มที่มูลค่ามากกว่า สิบ ล้านล้านบาทซึ่งถือเป็นแบรนด์เครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับและก็จะเป็นแบรนด์ที่นักลงทุนชื่อดังระดับตำนานของโลกอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยถือมาแบบยาวนานกว่า สามสิบหก ปี จนเรียกได้ว่าเป็นหุ้นลูกรักเลยก็ว่าได้ครับเพราะโค้กเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดที่จ่ายเงินปันผลให้ปู่วอร์เรนเฉลี่ยปีละกว่า สองหมื่น ล้านบาทเลยครับเพื่อนๆก็ลองจินตนาการกันดูนะครับว่าถ้าเรามีเงินปันผลเข้ามาเฉลี่ยปีละกว่า สองหมื่น ล้านบาทเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สุดยอดขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่โคตรจะแข็งแกร่งโคตรจะมั่นคงและยังจ่ายปันผลได้แบบยอดเยี่ยมอีกด้วยทำให้เป็นหนึ่งในหุ้นที่สามารถถือกันยาวๆถือจนลืมไปยันเกษียณตัวหนึ่งเลยทีเดียว แต่หลายคนที่ฟังก็คงสงสัยและเกิดคำถามตามๆกันมานะครับว่าแล้วสุดยอดหุ้นอย่างโค้กที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งหุ้นปันผลและจะเป็นหุ้นลูกรักของนักลงทุนชื่อดังระดับตำนานของโลกอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ด้วยแล้วเนี่ยราคาณปัจจุบันจะวิ่งขึ้นไปได้อีกไกลไหมครับเข้าไปเก็บตอนนี้เลยดีไหมหรือควรรอตอนราคาไหนดีจะสามารถถือกันไปยาวๆยันเกษียณเพื่อสร้าง Passive Income ได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปวิเคราะห์กราฟแบบรายละเอียดเพื่อดูจังหวะลงทุนกันและในคลิปครับยังมีสุดยอดหุ้นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งหุ้นปันผลที่สามารถถือกันยาวๆถือจนลืมไปยันเกษียณอีกหนึ่งตัวอย่างหุ้น พี จี หรือ Procter and Gamble มาวิเคราะห์กันอีกด้วยฝากกดไลค์กดติดตามช่องแล้วไปฟังกันครับ
สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูในเรื่องของสองสุดยอดหุ้นราชาปันผลถือลืมยันเกษียณเลยครับนั่นคือมันแข็งแกร่งมากๆจนสามารถถือยาวๆได้นั่นเอง
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับผมต้องแจ้งข่าวดีให้กับนักลงทุนทุกคนทราบก่อน ตอนนี้ทางช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับมีการเปิดช่องทาง Membership หรือช่องทางสำหรับแฟนตัวยงโดยเฉพาะนั่นเองโดยจะมีการอัปเดตคลิปที่ไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคลิปเทคนิคในการอ่านกราฟหรือคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านต่างๆและยังได้รับเครื่องหมายดาวแฟนตัวยงติดไว้หลังชื่ออีกด้วยเวลาคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือใต้คลิปต่างๆก็จะเห็นคอมเมนต์ก่อนเป็นอันดับแรกๆและยังสามารถนำหุ้นมาช่วยดูกราฟให้ได้อีกด้วยครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเป็นแฟนตัวยงช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นก็สามารถกดสมัครได้ที่หน้าโฮมเพจคลิกตรงปุ่มจอยข้างๆปุ่ม Subscribe รายละเอียดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับโอเคครับแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ
ก็เดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยมาวิเคราะห์แบบรายละเอียดทีละตัวกัน เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยครับ ตัวแรกก็คือหุ้น เค โอ หรือ The Coca-Cola Company ที่ทุกคนรู้จักในชื่อโค้กนี่แหละ ก็เป็นหุ้นที่ผมพูดข้อมูลให้ทุกคนฟังไปก่อนหน้านี้ไปบ้างแล้วเนาะ ก็ถือเป็นบริษัทเครื่องดื่มนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย เป็นแบรนด์ที่ทรงพลังมากๆเลยนะ ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักหุ้นโค้กอ่ะ ใครเคยดื่มโค้กบ้าง ทุกคนต้องเคยอยู่แล้วล่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นครับ บริษัทนี้ครับรายได้ของเขาเนี่ยเติบโตแล้วก็มีกำไรแบบมหาศาลมาโดยตลอด สินค้ายอดฮิตของเขาก็จะเป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมอย่างโค้กที่ทุกคนรู้จักกันดีนี่แหละ แล้วช่วงปัจจุบันเนาะมันก็เข้าสู่พวกเทรนด์สุขภาพมากขึ้นเทรนด์ healthy มากขึ้นโค้กเขาก็สามารถปรับตัวตามเทรนด์ตามยุคสมัยได้นะครับ เครื่องดื่มของเขาที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือโค้กซีโร่นั่นเอง ที่เป็นโค้กแบบ zero sugar ไม่มีน้ำตาลนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เป็นอย่างมาก แล้วบางคนนะครับที่แบบพูดถึงหุ้นโค้กก็จะนึกถึงโค้กอย่างเดียวถูกไหมครับ จริงๆแล้วโค้กเขามีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยอีกมากมายเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเขามีทั้งพวกเครื่องดื่มวิตามินเยอะเลย พวกเครื่องดื่มหลักๆอย่างอื่นก็มีเหมือนกันครับ อย่างพวกสไปซ์แฟนต้า ไปจนถึงพวกน้ำผลไม้อย่างเช่นพวกน้ำส้มอย่างมินิเมดอ่ะ อันนี้ก็เป็นของโค้กหมดเลยนะ เนี่ยบางคนคือไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็พวกน้ำดื่มบรรจุขวดหลายอย่างนะครับ เรียกว่าสินค้าของเขาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดครับ ไม่ได้แค่ชื่อบริษัทโคคาโคล่าแล้วขายโค้กอย่างเดียวนะ แล้วผู้บริโภคเครื่องดื่มของโคคาโคล่าหรือโค้กเนี่ย มีมากกว่า สองพันสองร้อย ล้านหน่วยต่อวันเลยด้วย ในกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกเลยครับ เยอะมากๆนะครับ โคตรเยอะเลย คือเป็นบริษัทที่แบบสามารถสร้างรายได้จากต่างประเทศนอกอเมริกาเนี่ยได้เยอะมาก เรียกว่าสินค้าอย่างโค้กถือเป็นเครื่องดื่มที่แบบผู้คนทั่วโลกเนาะบริโภคกันแบบเป็นชีวิตประจำวันนะตอนนี้ใครไปกินข้าวตามร้านต่างๆนะครับ ก็มีโค้กขายทุกร้านแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบคนใช้คนดื่มกันเป็นชีวิตประจำวันไปละ นี่คือความทรงพลังของหุ้นตัวนี้ครับ ก็ถือเป็นหุ้นที่แบบสร้างรายได้มหาศาลเนาะจากหลายแหล่งเลยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับทำให้บริษัทเนี่ยมีความกระจายความเสี่ยงได้ดี และก็ยังสามารถเติบโตได้แม้ในช่วงที่ตลาดเครื่องดื่มทั่วไปเนี่ยเขาจะชะลอตัวนั่นเอง จริงๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นสายแท้งตัวหนึ่งนะครับที่แบบตลาดร่วงลงมามันก็ยังมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับ อีกทั้งเขายังเป็นหุ้นราชาปันผลที่จ่ายปันผลได้แบบแข็งแกร่งครับ มีการจ่ายต่อเนื่องมามากกว่า หกสิบ ปีละ ปัจจุบันเนี่ยมี dividend yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ จ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสด้วยนะครับ แล้วก็มี total return หรือว่าผลตอบแทนรวมเงินปันผล หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะ total return ห้า ปีนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นหุ้นแบบถือยาวถือลืมอะ ราคาก็โตเรื่อยๆ ปันผลก็ได้เรื่อยๆ ถูกไหมครับ ไตรมาสล่าสุดก็ออกมาดีเหมือนกัน มีรายได้สุทธิเติบโต หกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน กำไรจากการดำเนินงานก็เติบโตถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ กำไรต่อหุ้นก็เติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างดีเลยนะ อีกทั้งปริมาณยอดขายทั่วโลกก็เติบโต สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเติบโตได้ดีในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแบบไม่มีแอลกอฮอล์เลย อีกทั้งหุ้นตัวนี้นะ ผมเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงแล้วกันก็คือ ซี อี โอ ของเขาอย่างเจมส์วินซี่เนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่ากลยุทธ์ที่รับมือได้ทุกสถานการณ์ของเขากำลังได้ผลดีเลยครับ และก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการนำพาองค์กรเนี่ยผ่านสภาพแวดล้อมภายนอกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วย ทำให้บริษัทของเขานั้นอยู่ในตำแหน่งที่เรียกกันว่าพร้อมคว้าโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า นี่คือเป็นสิ่งที่ ซี อี โอ ของโค้กได้กล่าวไว้ครับ และแนวโน้มปี สองห้า เนาะของหุ้นตัวนี้เป็นไงบ้าง ก็คาดกันว่ารายได้เนี่ยจะโต ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะมีพวกผลลบจากอัตราแลกเปลี่ยน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเขาเป็นบริษัทข้ามชาติเนาะที่มีรายได้จากพวกกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกอ่ะ ก็จะมีในเรื่องนี้อยู่ละ ภาษีก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากปีที่แล้ว ในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็คาดว่าจะโต แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนกระทบ เขาเรียกว่าอะไรผลกระทบอัตราแลกเปลี่ยนนะ แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังผลกระทบด้วย อันนี้ก็ต้องลองติดตามกันเนาะ เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยเขาคาดการณ์กันมานะครับ แล้วข้อควรระวังเพิ่มเติมของหุ้นตัวนี้ครับ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ผมพาทุกคนมาดูกราฟก่อนนะ ถ้าทุกคนดูกราฟของหุ้น เค โอ หรือว่าหุ้นโค้กตอนนี้จะเห็นได้เลยครับว่า ก่อนหน้าเนี่ยมันลงมาเยอะครับ แล้วในช่วงปัจจุบันเนี่ย มันวิ่งกลับขึ้นไปโดยเฉพาะหลังไตรมาสออกเมื่อกี้นี้ที่ผมพูดให้ทุกคนฟังอะไตรมาสออกมาค่อนข้างดีครับ มันกระโดดขึ้นไปเลยวันเดียวเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้น แล้วก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนราคาณเวลานี้นะครับ ถ้าผมซูมกราฟออกให้ทุกคนเห็นจะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาเกือบถึงจุดไฮเก่าละ คือลุ้นขึ้นไปทำ all time high จะขึ้นแต่ ช่วงไฮเก่าราคาสูงสุดของมันแล้วอะเพราะฉะนั้นนะครับราคาของมันตอนนี้ถามว่าสูงไหมก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรระวังก็จะเป็นในเรื่องของ ค่า forward พี อี ของเขานี่แหละ ปัจจุบันนี้นะครับค่า forward ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ เนาะค่า forward พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ ครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลย อาจเป็นสิ่งที่แบบต้องระวังในเรื่องของราคาที่มันเริ่มแพงนี่แหละ แต่สำหรับใครนะครับที่แบบถือยาวๆ กินปันผลก็คงไม่มีผลกระทบอะไรมากอยู่แล้ว หากจะรอรับต่างๆนะครับก็สามารถพิจารณาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าค่า forward พี อี เขาลงมาต่ำกว่าสักประมาณ ยี่สิบสอง เท่าเนี่ยจะเหมาะสมกว่าเนาะสำหรับราคาของหุ้นณปัจจุบัน แต่ยังไงตัวนี้เนาะก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แบบ เป็นสุดยอดหุ้นราชาปันผลตัวหนึ่งอะ เติบโตได้แบบแข็งแกร่งตลอดนะครับ คนที่ถือหุ้นตัวนี้ผมก็เชื่อว่าถือกันยาวๆจนลืมกันละ บางคนถือมาหลายปีแล้วนะครับ ขนาดปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นักลงทุนชื่อดังระดับตำนานของโลกยังถือมากว่า สามสิบหก ปีเลย และการที่ปู่วอร์เรนถือยาวนานขนาดนี้คือเขาต้องมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าศักยภาพของหุ้นตัวนี้ยังไงมันก็โตต่อได้เรื่อยๆ แล้วก็แบบแข็งแกร่งแน่นอน ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนทั่วโลกเหมือนกัน อ้างอิงจากปู่วอร์เรนคนก็ยิ่งเชื่อมั่นเข้าไปอีกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นแบบเรียกว่าติดพอร์ตไว้เลยครับ ทั้งช่วงตลาดขาลงก็ได้ ถือไปเรื่อยๆ ราคามันก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้วิ่งแรงเหมือนพวกหุ้น growth stock แรงๆต่างๆนะครับ แต่ก็มีปันผลมาตลอดด้วยเนาะ นี่คือความแข็งแกร่งของหุ้นตัวนี้สำหรับใครที่ต้องการเกษียณ อยากได้หุ้นถือยาวก็สามารถพิจารณาหุ้นตัวนี้ประกอบได้เลยครับ แล้วถ้าดูจากกราฟโอกาสไปต่อทะลุทำจุดสูงใหม่ทำ all time high จะไหวไหม ผมพาทุกคนมาวิเคราะห์นิดนึง แล้วราคาณปัจจุบันเนี่ยเข้าไปเก็บได้หรือเปล่าครับ มันแพงเกินไปหรือยังในการเข้าไปเล่นตอนนี้ ก็ถ้าเปรียบเทียบจากค่า พี อี ที่ผมเล่าเนาะมันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงแหละ แต่ถ้ามองในเรื่องของศักยภาพการเติบโตนะครับ มันก็ยังมีสูงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหุ้นที่วิ่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลองมาดูจังหวะลงทุนต่างๆนิดนึงครับ ผมพาทุกคนมาดูเส้นแนวโน้มก่อนเลยไอ้เส้นสีแดงนะครับก็คือเส้นแนวโน้มระยะสั้นที่สุด สีน้ำเงินก็คือเส้นแนวโน้มระยะกลางนะครับ แล้วก็ เส้นสีเหลืองก็ระยะสั้นรองลงมาจากเส้นแดงเนี่ยเอาง่ายๆครับ เส้นแดงคือสั้นสุด เส้นเหลืองคือสั้นรองลงมาแดงกับเหลืองคือระยะสั้น สีน้ำเงินคือระยะกลาง สีขาวคือระยะยาวครับ สั้นกลางยาวนะครับ ดูได้ทุกระยะเลยนะครับ แดงเหลืองสั้น น้ำเงินกลางขาวยาว และเส้นสีเขียวเราเรียกว่าเส้นชีวิตครับ เป็นเหมือนเส้นชี้ชะตาแนวโน้มในช่วงนั้น ถ้าลุกขึ้นได้ก็มีชีวิตต่อวิ่งขึ้นได้แบบแข็งแกร่ง หลุดลงมาก็ต้องระวังหุ้นร่วงนะครับ นี่คือเส้นแนวโน้มที่ผมเอามาเนาะ ทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่าเส้นแนวโน้มภาพรวมของโค้กนะ ผมซูมกราฟออกเยอะๆ อย่างทุกคนลองดูครับ นี่คือแบบภาพรวมแบบหลายๆปีอะวิ่งขึ้นเป็นเส้นตรงตลอดถูกไหมเนี่ยครับมาเป็นหุ้นที่แบบถือจนลืมเลย แล้วมันก็วิ่งขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีทุกๆปีนะครับ อาจจะมีช่วงที่ลงบางช่วงนั่นแหละ แต่ภาพรวมหลายๆปีระยะยาวก็คือ ยังไงก็กลับมาวิ่งขึ้นต่อวิ่งขึ้นตลอดนะครับ นี่คือหุ้นที่ปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์เรียกว่าเป็นหุ้นลูกรักของเขาเลยก็ว่าได้ นะครับ นี่คือความสุดยอดของหุ้นตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องของระยะยาวเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ละ ความแข็งแกร่งคือชัดเจนมาก เรามาดูระยะสั้นในช่วงปัจจุบันดีกว่าครับ แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าไอ้ช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันร่วงลงมาเยอะ แล้วก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นไปละ และการที่มันเริ่มฟื้นกลับขึ้นไปรอบนี้นะครับ เส้นต่างๆ ทั้งเส้นสีแดง สีเหลือง น้ำเงินขาว ระยะสั้นกลางยาวเนี่ย แล้วก็เส้นชีวิตเริ่มจะชี้ขึ้น มัดรวมกันชี้ขึ้นทั้งหมดเลย หมายความว่าตอนนี้มันเริ่มจะกลับตัวได้แบบแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็มีโมเมนตัมในการขึ้นค่อนข้างเยอะ ถามว่าลุ้นทะลุ high เก่าทำ all time high ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญนะทุกคน แล้วหุ้นตัวนี้เนี่ยนักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์หลายๆคนนะครับ เขาให้เป้าราคาของมันณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิ สิบห้า เจ็ดสองถึงแปดห้า แสดงว่าไอ้ช่วงเจ็ดเอ็ดเนี่ยคนก็เริ่มมีขายเก็บกำไรกันไปบ้างละ แต่เจ็ดสองถึงแปดห้าเนาะบางเจ้าคือให้สูงถึงแปดสิบห้าเลยก็แสดงว่าสามารถลุ้นทำ all time high ไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าช่วง high เก่าตรงนี้ของมันจะอยู่แถวๆประมาณช่วงเจ็ดสิบสองเหรียญกว่าๆเท่านั้นเอง ก็ต้องลองลุ้นกันดูนะครับโมเมนตัมในการขึ้นตอนนี้ถ้าถามว่าเยอะไหมแท่งเทียนตอนนี้คือเป็นเลขหนึ่งสีม่วงครับเป็น pattern ขึ้นต่อเนื่องถึงเลขเก้าเลขสองถึงเลขเก้าก็อาจจะตามมาก็ได้ครับส่วนเงินทุนนะครับในภาพรวมเนี่ยผมพามาดูตรงหน้าต่างที่สองก่อนหน้าต่างที่สองแท่งแดงคือเงินทุนไหลเข้าครับแท่งเขียวคือเงินทุนไหลออกทุกคนจะเห็นได้เลยว่าในภาพรวมตอนนี้เงินทุนไหลเข้ามากกว่าแต่ถ้ามองแค่ระยะสั้นผมดู time frame daily chart แท่งละวันนะตรงนี้คือเงินไหลออกบ้างบางส่วนนะครับสามวันติดละก็ช่วงพักตัว ช่วงนี้ก็ใกล้แนวต้านละ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับโมเมนตัมในการขึ้นภาพรวมยังเยอะอยู่แต่ระยะสั้นก็อาจจะแผ่วลงไปบ้างส่วนตัวรายใหญ่นะครับสำคัญมากๆคือตรงหน้าต่างที่สามนี่แหละไอตัวแท่งแดงครับคือรายใหญ่แท่งเหลืองคือรายย่อย day trade ต่างๆแท่งเขียวคือคนติดหุ้นติดดอยทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้รายใหญ่กลับมาเยอะละไอช่วงที่ลงมาก่อนหน้าเนี่ยใน daily chart นะแท่งละวันพวกนี้ ไม่เห็นรายใหญ่เลย ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการลากขึ้นของมันเรียกว่าเริ่มจะทรงพลังแล้วนั่นเองสิ่งที่เรารออยู่ก็คือรอให้มันขึ้นไปทะลุวงกลมขาวตรงนี้ครับ ไอ้วงกลมขาวตรงนี้ครับผมเรียกว่า time black hole แปลตามตัวก็คือช่วงเวลาหลุมดำเนาะเอาไว้ดูจุดเปลี่ยนสำคัญของหุ้นเราสามารถตีกรอบราคาขึ้นมาจากไอ้วงกลมขาวพวกนี้ได้จากขอบบนขอบล่างของมันนี่แหละก็ดูเป็นแนวรับแนวต้านได้เลยถ้ามันทะลุได้เนี่ยหุ้นจะมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อสูงมากครับแต่ถ้าหลุดลงมาก็ต้องระวังร่วงชัดเจนเช่นเดียวกันตอนนี้คือถ้าทุกคนสังเกตแท่งเทียนณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในวงกลมขาวลูกปัจจุบันเลยก็แสดงว่าตอนนี้อยู่ในช่วงจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วเพราะขึ้นมาสูงแล้วครับถ้ามันทะลุวงกลมขาวตรงนี้ไปได้อีกเนี่ยโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นแรงๆวิ่งขึ้นต่อเนื่องใหม่เรื่อยๆนะครับก็จะสูงมากแล้วเพราะฉะนั้นก็ลองมาลุ้นกันดูแล้วกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าผมดูในเรื่องของแนวรับแนวต้านเนี่ยตอนนี้นะครับอ้างอิงจากขอบด้านล่างของวงกลมขาวแนวรับของมันจะอยู่แถวๆประมาณช่วงเจ็ดสิบเหรียญเลขกลมๆครับ คือถ้าหุ้นโค้กระยะสั้นตอนนี้ไม่ลงมาต่ำกว่าช่วงเจ็ดสิบเหรียญเนี่ยถือว่ายังแข็งแกร่งมากๆอยู่ยังวิ่งโซนบนลุ้นไปทำ all time high ได้แบบสบายๆอยู่แค่มันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้นานแค่ไหนก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง นะครับถ้าหลุดเจ็ดสิบนะครับสมมติว่าถ้าหลุดเจ็ดสิบเนี่ยสิ่งที่เราต้องติดตามต่อก็คือ แนวรับถัดมาครับ ไอ้บริเวณเส้นสีแดงเส้นระยะสั้นนะครับเส้นด้านล่างสุดจะอยู่แถวๆขอบด้านบนของวงกลมขาวลูกเก่าๆเลยด้วยตรงนี้นะครับจะอยู่แถวๆประมาณช่วงหกสิบแปดเหรียญก็สามารถดูเป็นแนวรับสำรองได้แล้วตรงเส้นสีเขียวเส้นชีวิตครับ ก็ดูเป็นสำรองได้เหมือนกันแต่ว่าผมจะข้ามไปตรงที่มันมัดรวมกันเยอะๆอย่างเช่นตรงเส้นสีน้ำเงินแล้วก็เส้นสีเหลืองตรงนี้ครับตรงนี้จะอยู่แถวๆประมาณช่วงหกสิบห้าเหรียญครับ ก็เอามาดูเป็นแนวรับสำรองแต่ละช่วงได้ นี่คือแนวรับของหุ้น เค โอ หรือ โคคาโคล่า หุ้นโค้กนั่นเอง ก็ลองติดตามดูนะ โดยเฉพาะกรอบราคาตรงวงกลมขาวลูกแรกเนี่ย ไม่หลุดก็คือยังแกร่งอยู่ครับ ตอนนี้ลุ้นก็แค่ทะลุประมาณช่วง เจ็ดสิบสอง เหรียญขึ้นไปอ่ะ ปิดสูงเกิน เจ็ดสิบสอง ได้ก็ลุ้นทำ all time high ได้นะครับ ก็ลองไปดูกันเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าดูในเรื่องของ weekly chart time frame ใหญ่นะครับ นี่คือแท่งละสัปดาห์ทุกคนจะเห็นได้เลยว่า ปัจจุบันใน weekly chart เนี่ยเป็นเลขห้า pattern ขึ้นต่อเนื่องเก้าแท่งก็แสดงว่าเลขหกถึงเลขเก้าก็จะตามมาก็ได้เนาะ แล้วใน weekly chart เนี่ยเงินยังไหลเข้านะ หลาย week ติดละ เนี่ยตัวรายใหญ่ก็เพิ่มขึ้นมาหลายสัปดาห์ติดละ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โมเมนตัมในการลุ้นทำ all time high ยังค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกัน ใครอยากลองลุ้นกันลุ้นดูนะครับ นี่คือจังหวะลงทุนต่างๆในช่วงปัจจุบัน แล้วก็ถ้าดูในเรื่องของภาพรวมอย่างที่ผมบอกตัวนี้แกร่งอยู่แล้วนะครับ แค่ช่วงนี้ลุ้นทำ all time high เท่านั้นเอง ลองดูไหวหรือเปล่า หรือจะพักตัวแล้วย่อลงมา ถ้าดูจากตัว เอ ไอ หุ้นกระทิงนะครับ ผมพามาเช็คจากตัว เอ ไอ นิดนึงสำหรับหุ้น เค โอ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่า ตอนนี้ยังคงเป็นแท่งเทียนสีน้ำเงินอยู่ แล้วก็วิ่งอยู่บนเส้นสีแดงด้วย เส้นสีแดงคือเส้น Dragon Line ครับ เส้นมังกรก็คือเส้นแนวโน้มขาขึ้นนี่แหละเป็นหุ้นกระทิงชัดเจนอยู่ แล้วก็เป็นแท่งเทียนขับเคลื่อนบ่งบอกว่าโมเมนตัมในการวิ่งขึ้นนะครับ มันยังเยอะยังชัดอยู่นั่นเอง ใครอยากลองลุ้นก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปอ้างอิงได้นะครับในช่วงก่อนหน้าเนี่ย ตอนที่เป็นแท่งเทียนถอยแท่งฟ้าเนี่ยหุ้นร่วงลงมาช่วงนั้นนะมีกระทิงเกิดขึ้นสองตัวครับ กระทิงพวกนี้นะครับผมบอกว่าเป็นโซนจุดต่ำแล้วก็มีโอกาสลุ้นวิ่งขึ้นแรงๆได้โดยเฉพาะไอ้ตัวกระทิงทอง แล้วดูจากแท่งแดงเป็นแท่งเทียนเชิงรุกเป็นจุดพิจารณาเก็บหุ้นต่างๆเนี่ยเป็นจุดที่หุ้นมีโอกาสดีดตัวขึ้น จุดพวกนี้ครับเราสามารถพิจารณาเข้าเก็บได้ ช่วงนั้นคือ เจอกระทิงสองตัวหุ้นกลับมาเป็นหุ้นกระทิงเป็นเส้นแนวโน้มขาขึ้น มันก็ไปต่อได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นแท่งน้ำเงินอยู่ใครที่อยากลองติดตามลองลุ้นดูแล้วกัน ถ้าเกิดแท่งส้มเมื่อไหร่ก็ค่อยมาระวังนะครับ เพราะว่าแท่งส้มแท่งเทียนเชิงรับเนี่ยเราสามารถเอาราคาต่ำสุดมันพิจารณาเป็นแนวรับระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรได้ ถ้าราคาหลุดลงมาก็ขายออกไปเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็หุ้นตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่หุ้นเล่นสั้น ไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรนะครับ มันเป็นหุ้นที่เหมือนเน้นถือกันยาวๆกินปันผลไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแนวโน้มภาพรวมนะครับ จริงๆแล้วก็ถือว่ายังแข็งแกร่งอยู่นั่นเอง ก็เอาข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับไปช่วยตัดสินใจทำการบ้านต่อยอดกันได้เลย นะครับ ทุกคนก็ลองเอาไปดูแล้วกันไอ้เลขสีม่วงนะ pattern ขึ้นต่อเนื่อง บางคนสงสัยนะครับ สีฟ้าคืออะไร สีฟ้าคือ pattern ลงต่อเนื่องเก้าแท่งนะครับ ก็เอามาฝึกดูกันได้ โอเค เดี๋ยวลองพาทุกคนนะครับ ไปดูตัวถัดมากัน ตัวที่สองในคลิปนี้ก็เป็นราชาหุ้นปันผลเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่โคตรจะแข็งแกร่งไม่แพ้โค้กเลย นั่นก็คือหุ้นอย่าง พี จี ครับ Procter and Gamble ตัวนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้านผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคเนี่ยมีแต่ท็อปโลกทั้งนั้นเลยถูกไหมเมื่อกี้ก็เครื่องดื่มใหญ่สุด อันนี้ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของด้านผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภค เป็นเจ้าพ่อสินค้าอุปโภคบริโภคระดับโลกอย่างพวกยาสีฟัน สบู่แชมพู ผ้าอ้อมเด็กนะครับ พวกแพมเพิร์สพวกเนี้ย มีพวกอื่นๆด้วยก็คือพวก มีดโกนหนวดต่างๆ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งสินค้าของเขานะที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นพวกยาสีฟันคอลเกตนี่แหละ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ แล้วก็พวกแชมพูอย่างพวกแพนทีน แล้วก็ Head and Shoulder พวกเนี้ยคือเรียกง่ายๆครับ ของอุปโภคบริโภคแทบจะทุกอย่างในชีวิตประจำวันเรารอบตัวเราเนี่ย เป็นของบริษัทนี้อยู่แล้วนะครับ คือเขาเป็นสินค้าที่แบบยังไงมนุษย์ก็ต้องใช้นั่นเอง นี่แหละครับคือความสุดยอดของหุ้น พี จี เรียกว่าโคตรแกร่งเลยนะ โคตรมั่นคงเลย ดูจากข้อมูลตรงส่วนนี้ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต่อให้ตลาดมันจะแย่อะไรยังไงนะครับ หุ้นตัวนี้หรือว่าสินค้าของเขาเนี่ย มนุษย์มันก็ต้องใช้เนาะขาดไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็เลยเป็นหุ้นที่แบบมีความมั่นคงสูงแล้วก็แกร่งมากๆ เป็นหุ้นที่ผมเรียกได้เลยว่าโคตรจะเสถียรแล้วก็โคตรจะแข็งแกร่งมั่นคง เติบโตไปพร้อมๆกับธุรกิจโลกเลยครับ ก็ถือว่าต่อให้มันมีเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยตัวนี้แทงได้ดีเลย จริงๆหลายๆคนนะที่แบบถือหุ้นแบบหลายๆแนวในพอร์ตนะครับ หรือว่าคนที่แบบถือหุ้นปันผลผมเชื่อว่าหุ้นโค้กหุ้น พี จี นะครับคงติดพอร์ตหลายๆคนกันไม่มากก็น้อยแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนาะใครที่แบบ อยากได้หุ้นนะครับที่มันเติบโตได้ทุกสภาวะ ถือลืมไปเลยยันเกษียณต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอามาพิจารณาได้ แล้วตั้งแต่เข้าตลาดมาเนาะตัวนี้มันก็โตตลอดเลยนะครับ ผมพาทุกคนมาซูมกราฟออกดูนิดนึง เดี๋ยวทุกคนลองดูครับ ซูมกราฟออกดูเรื่อยๆ วิ่งเป็นเส้นตรงเหมือนโค้กเลยก็แสดงว่าถือลืมมันก็โตเรื่อยๆกันปันผลก็ได้เหมือนกันถูกไหมครับ ตัวนี้คือต้องบอกก่อนครับว่าเขามีการจ่ายปันผลต่อเนื่องมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วด้วย ถือเป็นหุ้นราชาปันผลที่มีการเพิ่มปันผลทุกปีอย่างสม่ำเสมออีกครับ เนี่ยความสุดยอดของมัน ปันผลก็จ่ายตลอด เพิ่มขึ้นตลอดอีก ก็สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความมั่นคงทางการเงินของบริษัทเขานั่นเองครับ เป็นหุ้นที่นักวิเคราะห์เนาะมองมันทิศทางเดียวกันหมดเลยคือมันสามารถโตได้เรื่อยๆในทุกๆปี นี่คือหุ้นที่นักวิเคราะห์เห็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ มีการจ่ายปันผลรายไตรมาสเหมือนโค้กนั่นแหละ ปัจจุบันนะครับมี dividend yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี และมี total return หนึ่งปีที่ผ่านมาครับหรือว่าผลตอบแทนรวมเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มี total return ห้า ปีก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ตรงส่วนนี้เยอะกว่าโค้กอีกนะ ก็ลองมาดูกันนะครับรายได้รวมไตรมาสล่าสุดของเขาเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้าง เรียกว่าไม่แย่นะครับ เรียกว่าไม่แย่ก็คือเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้ากำไรต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนครับ และบริษัทเขาครับยังมีการจ่ายเงินปันผลรวมกว่า สี่จุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐด้วย โดยแบ่งเป็นการจ่ายปันผลเงินสดครับ สองจุดสี่ พันล้าน แล้วก็ซื้อหุ้นคืนครับ สองจุดห้า พันล้าน ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคงทางการเงินที่แกร่งมากๆ แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการสร้างมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นด้วย แล้วก็แสดงให้เห็นถึงเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ เงินทุนได้แบบมีประสิทธิภาพนั่นเอง ปัจจุบันเขาก็มี forward พี อี เนาะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดศูนย์เก้า ครับ ก็ถือว่ายังสมเหตุสมผลนะ คือเอาง่ายๆครับหุ้นตัวนี้โดยรวมแล้ว ถือเป็นหุ้นที่แบบโคตรจะมั่นคงโคตรจะแข็งแกร่งที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ แล้วก็เหมาะกับแบบสายถือยาวกินปันผลเรื่อยๆ ยันเกษียณตัวหนึ่งเลยครับ ใครที่แบบ ดูกราฟเมื่อกี้นี้ที่ผมขยายให้ดูเนี่ยก็เห็นกันชัดเจนอยู่แล้วมันขึ้นมาตลอดนะครับ ตัวนี้ ยาวถือจนลืมครับ ลืมไปแล้วว่าถือไว้ในพอร์ตอย่างเงี้ยแล้วก็มีเงินเข้ามาเป็นปันผลตลอดด้วย เปิดมาดูก็ยังเขียวด้วยนะครับ เพราะว่า โตตลอดเลยทิ้งไว้มันก็โตตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าดูจากเรื่องของกราฟในช่วงปัจจุบันเนี่ยเส้นแนวโน้มสั้นกลางยาวนะครับ มันก็ยังเริ่มชี้ขึ้นอยู่ ก็แสดงว่าตอนนี้แนวโน้มทุกระยะมันก็ยังแกร่งอยู่นั่นเอง ก่อนหน้านี้อาจจะลงมาเยอะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นเลขหก pattern ขึ้นต่อเนื่องก็แสดงว่าช่วงนี้มีโมเมนตัมในการวิ่งขึ้นต่ออยู่ ตัวเงินทุนก็ไหลเข้าอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตัว รายใหญ่จาก time frame daily chart ที่ผมดูแท่งละวันเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ รายย่อยอาจจะเยอะหน่อยช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ยังแกร่งนั่นแหละ ใครอยากลองลุ้นนะครับ มันก็อาจจะไม่ใช่หุ้นที่แบบโตแบบรวดเร็ววิ่งหนึ่งวันหนึ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่หุ้นแนวนั้นนะ แต่เป็นหุ้นที่แบบถือปล่อยทิ้งไปเลย ถือยาวๆสองตัวเลยที่วิเคราะห์ไปเนี่ย ก็ลองเอาไปดูกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นพามาดูในเรื่องของจังหวะลงทุนในช่วงปัจจุบันนิดหนึ่ง ถ้าดูจากเส้นแนวโน้มระยะสั้นนะครับ ก็คือเส้นสีแดงเส้นด้านบนสุดเนี่ย มันจะอยู่แถวๆประมาณช่วง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เลขกลมๆครับ ก็ลองพิจารณากันดูว่า ถ้าระยะสั้นเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญเนาะ ถ้ามันลงมาไม่ถึงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ย มันก็สามารถที่จะพักตัวช่วงโซนด้านบนตรงนี้แหละ แล้วก็ลุ้นไปต่อเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ลุ้นไปช่วง high เก่า ลุ้นทำ all time high เหมือนหุ้นโค้กเลย ก็ลองดูจะไปถึงแล้วก็ทำ all time high เร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังแกร่งอยู่นะ ระยะสั้นถ้าหลุดแนวรับนี้ ถ้าหลุดแนวรับนี้นะครับ แนวรับสำรองลงมาเนี่ย ผมจะพามาดูตรงแถวๆบริเวณเส้นสีน้ำเงินเส้นแนวโน้มระยะกลาง แล้วก็ตรงวงกลมขาวด้วย ตรงนี้จะอยู่แถวๆประมาณช่วง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญครับ ดูเป็นแนวรับสำรองได้ แล้วก็รองลงมาตรงเส้นสีขาวด้านล่างสุดครับ ตรงนี้ประมาณช่วง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญครับ นี่คือแนวรับแต่ละช่วงในช่วงปัจจุบันเนาะ ถ้ามันหลุดแนวรับพวกนี้ก็คง sideway พักตัวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รอกินปันผลแค่นั้นเอง ถ้าหลุดแนวรับพวกนี้เนี่ยอาจจะย่อตัวหน่อยละ แล้วมันจะอยู่แนวรับตรงไหนต่อครับ สำรองลงมาก็จะอยู่ที่ขอบด้านบนของวงกลมขาวนี่แหละ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญครับ ก็เอามาอ้างอิงเป็นสำรองโซนล่างได้เนาะ แล้วก็ตรงขอบด้านล่างตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตรงนี้จะเป็นแนวรับโซนล่าง ก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับข้อมูลตรงส่วนนี้ในช่วง high เก่าของมันเนี่ยวิ่งขึ้นไปประมาณช่วงแถวๆหนึ่งร้อยแปดสิบครับ ก็ลุ้นขึ้นไปให้มันสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วกันสำหรับการทำ all time high รอบใหม่ ดู time frame ใหญ่อย่าง weekly chart ครับ เนี่ยทุกคนลองดูครับ ยังวิ่งขึ้นแข็งแกร่งอยู่เลย ก่อนหน้านี้ย่อลงมาแค่เส้นระยะสั้นเอง ยังไม่ถึงเส้นระยะกลางเลยครับ ก็เด้งกลับขึ้นไปละ ตอนนี้เป็นเลขห้า pattern ขาขึ้น หก เจ็ด แปด เก้า ก็อาจจะตามมาก็ได้ เงินก็ไหลเข้ามาหลาย week ติดละ รายใหญ่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ใน weekly chart ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ยังแกร่งอยู่นั่นเอง ก็ลองลุ้นกันดู นี่คือข้อมูลของหุ้น พี จี ครับ แล้วก็ถ้าดูจากตัว เอ ไอ กระทิงนะครับ ลองพาทุกคนมาเช็คนิดนึงว่าตัว เอ ไอ กระทิงเขาประมวลผลหุ้นตัวนี้มายังไงบ้าง เรามาเช็คกันครับ ช่วงนี้ตลาดก็แย่เนาะวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ตลาดค่อนข้างแย่นะช่วงนี้ใครที่แบบอยากได้หุ้นแท้งมีปันผลนะครับ ก็ลองดู สอง ตัวที่ผมวิเคราะห์ในคลิปนี้แหละประกอบได้เลยอย่างตัว พี จี ครับ ในช่วงปัจจุบันถ้าดูจากหุ้นกระทิงก็คือยังเป็นแท่งขับเคลื่อนอยู่เหมือนกัน ก็คือยังมีโมเมนตัมในการวิ่งขึ้นต่อครับ ก่อนหน้านี้ไม่นานครับ ยังมีแท่งเชิงแท่งเทียนเชิงรุกอยู่เลย เป็นจุดพิจารณาเก็บหุ้นหุ้นมีโอกาสลุ้นวิ่งต่อต่างๆนะครับ ก็เอาข้อมูลตรงส่วนนี้เนาะมาอ้างอิงกันได้ อย่างรอบก่อนคือให้เก็บโซนต่ำวิ่งขึ้นตามแท่งน้ำเงิน เจอแท่งส้มเฝ้าระวังตีแนวรับออกมาไม่หลุดก็พิจารณาถือต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือยังชัดเจนอยู่ก็ยังไม่มีอะไรมาก นี่คือข้อมูลสำหรับตัว พี จี หรือว่า Procter and Gamble นะครับ ก็เอาไปประกอบการตัดสินใจของเราได้ ใครที่ฟังแล้ว สอง ตัวที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปด้านล่างได้ ใครที่ถืออยู่แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันบอกกันได้นะว่าเรามีหุ้นตัวนี้มา อยู่แล้วนะครับ แล้วใครมีข้อมูลอะไรที่ต้องการแชร์เพิ่มเติมเกี่ยวกับสองหุ้นตัวนี้เนี่ยก็สามารถแชร์เพิ่มเติมกันใต้คอมเมนต์ได้นะเผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาฟังย้อนหลังเนี่ยจะได้มาอ่านแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกๆคนด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ในคลิปเนี่ยผมไม่แนะนำซื้อขายนะ ในคลิปผมวิเคราะห์หุ้นให้เพื่อเป็นข้อมูล เป็นแนวทางส่วนหนึ่งเท่านั้น ใครสนใจตัวไหนนะครับ ก็เอาไปทำการบ้านต่อยอดวิเคราะห์กันได้เลย ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจสนับสนุนช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นของเราเนี่ยก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของแฟนตัวยงช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆกันได้ เราก็มีสิทธิพิเศษต่างๆให้มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลิปเรียนเทคนิคหุ้นสุดพิเศษทุกสัปดาห์ครับ ใครที่อยากได้เทคนิคในการอ่านกราฟต่างๆเพิ่มเติมก็มาเรียนคลิปพิเศษกันได้ เป็นคลิปที่เอาไว้ฟังเฉพาะแฟนตัวยงเท่านั้น แล้วก็มีคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านทั้งตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นอเมริกาแบบแยกคลิปทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ เวลาผมมีไลฟ์สดก็สามารถส่งรายชื่อหุ้นให้ผมช่วยวิเคราะห์กราฟแบบเรียลไทม์กันได้ เพราะแฟนตัวยงช่องก็จะมีสัญลักษณ์แฟนตัวยงติดไว้หลังชื่อนั่นเอง แล้วเวลาทางช่องเราจัดคลาสเรียนต่างๆขึ้นมาเนี่ยแฟนตัวยงก็สามารถเข้าฟังได้ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และก็ยังสามารถรับตัว เอ ไอ สำรวจหุ้นกระทิงไปใช้งานได้ฟรี เจ็ด วันด้วย ก็คือตัวที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นี้ที่แท่งเทียนเปลี่ยนสีต่างๆ เอาไปใช้ในการจับจังหวะหาจุดซื้อถือขายกันได้เลยนะครับ และยังมีตัว เอ ไอ รายใหญ่นะ อีก หนึ่ง เดือนด้วยนะ ตรงนี้ไม่ได้เขียนไว้ตอนนี้นะครับ ก็สามารถเอามาติดตามรายใหญ่ต่างๆด้วย ใช้ได้ หนึ่ง เดือนเลย นี่คือสิทธิพิเศษของแฟนตัวยงช่องครับ และค่าใช้จ่ายในการเป็นแฟนตัวยงช่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ เดือนละแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจก็มาเป็นส่วนหนึ่งของช่องเราได้เลยนะครับ ผมก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ละกัน สำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้ เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ